สวัสดีค่ะ พบกับเบสเครื่องครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านำเข้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าเครื่องโม่หรือว่าเครื่องบดละเอียดนะคะ ใช้ได้กับหลากหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำตาล น้ำตาลทราย เกลืออบเชยโป๊ยกั๊ก หรือว่าน้ำมันจากข้าวสาลีก็ใช้ได้นะคะ วัสดุของตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ แข็งแรงใช้งานได้ยาวนานไม่เป็นสนิมค่ะ และกำลังรอบหมุนของเครื่องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รอบหมุนต่อนาทีค่ะ และกำลังผลิตนะคะ สิบ กิโลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อชั่วโมงกันเลยค่ะ เครื่องตัวนี้จะช่วยลดเวลาและช่วยทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะคะ และยังคุ้มมากๆเลยที่สามารถใช้บดละเอียดได้หลายอย่างเลยค่ะ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line แอด bestkitchen หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ